คนร้ายมีพฤติการที่เหิมเกริมนะครับ ตามที่น้องๆสื่อมวลชนได้เสนอข่าวไปแล้วว่ามีการยิงผู้หญิงต่อหน้าเด็ก แล้วก็ชิงทองไปนะครับ คดีนี้เราได้ รวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับ พฤติการของคนร้ายนะครับ มีพฤติการที่เหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย เจอใครก็จะทำการชิงทรัพย์นะครับหากขัดขืนก็จะใช้อาวุธปืนยิง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้ซักถามแล้วเขาประสงค์ทั้งทรัพย์ต่อทรัพย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้นะผมได้สั่งการผู้การนครปฐมให้ยกระดับมาตรการป้องกันโดยเฉพาะสภ.เมือง มีเหตุเกิดถี่และบ่อยนะครับขณะนี้ผมมอบหมายให้ท่านรองสิทธิชัย นะครับ โลกันไทยท่านรองผู้จัดการฝ่ายปราบปรามนะครับ
เราอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ พูดอะไรบ้างไหมคะ พูดอะไรบ้างไหม
พี่คะอยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตบ้างคะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ขวาขวานั่งเก้าอี้
ไม่คือผมขยับให้